ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ รายการชวนคิดชวนคุยนะครับมาตามคำเรียกร้องของพี่น้องนะครับ ก็ผมได้นำเสนอ ข้อคิดนะครับเกี่ยวกับ ความมั่งคั่งของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับติดต่อกันมาแล้วสี่ตอนนะครับ ก็วัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้พี่น้องได้ นะไปตรวจสอบดูข้อมูลเกี่ยวกับความ มั่งคั่งความร่ำรวยของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเรามีการตั้งข้อสงสัยกันพอสมควรเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมรวยล้นฟ้าบางคนก็บอกไม่ทำมาหากินอะไรเลยเหรอนะครับ มัน บางคนก็บอกว่ามีแต่ขออย่างเดียวนะครับขอทานให้มีเงินเอาไปบริจาคจริงๆแล้วเงินคนที่ไปบริจาค นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความร่ำรวยที่สะสมขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจผมได้พูดไปแล้วนะครับ สามสี่ ด้านนะครับ อตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึง การทำมาหากินหมวดที่ห้าแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วสี่หมวดหมวดที่ห้าเนี่ยเกี่ยวกับการครอบงำธุรกิจการโรงแรมและธุรกิจการเงินนะครับ พี่น้องนะครับเรื่องโรงแรมเนี่ยนะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าอยู่บนที่ดินนะครับสำคัญสำคัญนะครับ ในกรุงเทพเมืองใหญ่ๆนั้นที่ดินของสถาบันพระมหากษัตริย์มีอยู่เยอะเงินทุนก็มีแยะนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงโรงแรมระดับดังๆในประเทศนะครับ ก็คงจะมีอยู่เยอะเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ยังไม่พอเรื่องการบินอีกนะครับการท่องเที่ยวก็ต้องมีโรงแรมแล้วก็ต้องมีเรื่อง นะการบินจากสนามบินไปโรงแรมเนี่ยมันก็ต่อเชื่อมกันเครือโรงแรม Royal Hilton และ Minor นะครับมีโรงแรมในกรุงเทพและต่างจังหวัดกว่าห้าสิบแห่งนะครับนี่เป็น Royal นี่ก็นะครับก็คงบอกว่าเป็นของนะครับของ นะ เกี่ยวกับราชสำนักนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทุก ทุกอันเสมอไปนะครับแต่นี่บอกชื่อนะครับมีกว่าห้าสิบแห่งนะครับล็อกสเปคให้หน่วยราชการและจังและรัฐบาลจัดประชุมสัมมนาและเข้าพัก สิ่งที่เราเห็นนะครับหลังจากพูดมา สี่ห้า ด้านเนี่ยว่าเป็นแพทเทิร์นของการหากินก็คือว่า ให้หน่วยงานราชการ นะครับ แล้วก็รัฐวิสาหกิจนั้น ถือว่ามีการล็อกสเปคหรือไม่ก็เขียนบังคับไว้เลยนะครับไม่เป็นการธนาคารหรืออะไรอย่างอื่นนะครับ นะไม่เป็นการ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับปูนอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นลักษณะล็อกไม่ล็อกสเปคก็คือเขียนไว้เลยว่าให้ไปดำเนินการกับนะครับหน่วยงานธุรกิจกึ่งธุรกิจที่เป็นการลงทุนของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับนี่ในประเทศไม่พอถ้าเป็นการประชุมระดับนานาชาตินะครับ ต้องถือว่าเหล่านี้นะครับเป็นที่ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าบางแห่งนี่รุกเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอาศัยเส้นใหญ่นะครับ ผูกขาดธุรกิจท่องเที่ยวตามลำน้ำนะครับ นะครับและก็การประชุมนานาชาตินะ ก็โรงแรมในเครือข่ายเส้นใหญ่นี่แหละครับนะครับตำรวจทหาร เจ้าหน้าที่เทศกิจต่างๆนะครับก็คงจะเป็นที่รู้กันว่าเฮ้ยอันนี้เส้นใหญ่อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ บริษัทนกแอร์นะครับซึ่ง สร้างขึ้นมานี่ก็บอกมีหุ้นของศักดินาก็คือพวกศักดินาก็คือพวกเส้นใหญ่ที่หากินอยู่กับสถาบันกษัตริย์มานานแล้วนะครับ นะเป็นหุ้นของศักดินากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีลูกชายนายอาสาสารสินเป็นประธานบริษัท ในสมัยคมช.มีการใช้อิทธิพลซื้อเครื่องบินที่มีสภาพดีของการบินไทยในราคาถูก นะครับการบินไทยมาถึงนะ <coughs> วันนี้เนี่ยขาดทุนเป็นนะครับเป็น สามหมื่น ล้านนะครับ ส่วนการบินไทยก็ต้องไปซื้อเครื่องบินลำใหม่ในราคาแพงแล้วยังบินซ้ำซ้อนกับการบินไทยรวมทั้งตัดเอาเส้นทางการบินที่ได้กำไรไปให้นกแอร์จนในที่สุดการบินไทยก็ต้องประสบภาวะขาดทุนซึ่งสาเหตุของการขาดทุนของการบินไทยนั้นคงมีหลายอย่างนะครับบอกตรงๆผมเองถึงแม้จะเป็นคนไทยนะครับสมัยเป็นข้าราชการไทยเองก็ถ้าจำเป็นต้องขึ้นก็เพราะเพราะเหตุนั้นแต่ว่าหลายครั้งนะครับการเดินทางโดยส่วนตัวนั้น เราเห็นว่าแพงโดยใช่เหตุแล้วก็เราไม่มีความภูมิใจที่ขึ้นการบินไทยยิ่งมารู้ถึงนะลักษณะของการเบียดบังเอาที่นั่งนะไปใช้เส้นใช้สายต่างๆนะครับเราคิดว่านะมันไม่น่าจะนะ เป็นสิ่งที่สมควรสนับสนุนกันเท่าไหร่ไม่ภูมิใจแล้วเราก็ไม่ช่วยและคนไทยหลายคนอาจจะรู้สึกอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้อง เสื้อแดงหลายส่วนนะหลังจากที่เห็นท่าทีของคนในการบินไทยก็อย่างว่าแหละครับศักดินาทั้งหลายอยู่ในนั้นเยอะนะครับก็ นะคงคง <laughs> เป็นไปตามนั้นครับนะครับ ทีนี้ <coughs> แหมอันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนะครับผมขออนุญาต แก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับ หมวดที่ห้านะครับเดี๋ยวเราต้องออกจาก โหมดสไลด์โชว์นิดนิดนึงนะครับ โอเคครับ ในเรื่องของธุรกิจโรงแรม และก็การบินนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมบังเอิญว่าหน้าตามันดูไม่ค่อยดีผมขออนุญาตแก้ไขขึ้นไปนิดนึงนะครับสไลด์โชว์ไม่ค่อยดี อืม งั้นก็ออกไปก่อนไหมนะครับ เจอแล้วนะครับ ออกไปเลยนะโอเคครับ ก็ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เกี่ยวกับการบินและก็โรงแรมเนี่ย โรงแรมราชดำริจำกัดมหาชนนะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยเปิดโรงแรมแห่งแรกบนถนนราชดำริบนที่ดินที่เช่าจากสำนักงานพระคลังข้างที่นะครับ ชื่อโรงแรมบางกอกเพนินซูล่าโดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วก็สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะนี่มีมีตรงนี้ด้วยนะ ต่อมาอีกสองปีนะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงแรมรีเจนต์กรุงเทพนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เปลี่ยนชื่ออีกครั้งนึงเป็นโรงแรม Four Seasons อ้าวนี่นะ Four Seasons เนี่ยนะ นะครับนี่ที่คุณปูนะถูกใน นายอะไรนายอะไรที่เสียชีวิตไปนะครับนั่นแหละ อืมโฟร์ซีซั่นนะครับเป็นโรงแรมมีชื่อเลยในกรุงเทพนะครับก็อยู่ในเครือข่ายนี้แหละครับ มีผู้ถือหุ้นสำคัญวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หุ้นที่ถือนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย หุ้นคิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้มากแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยนะครับ ก็เป็นเป็นเป็น ล้านล้านเกือบสองล้านหุ้นนะ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ แล้วก็พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับถือหุ้น ประมาณหกล้านอะไรเนี่ยตัวนี้มันตัวหนังสือมันนี่นะ ก็หกล้านเข้าใจเป็นคอมมานะครับหกล้านเจ็ดแสน อืมคงจะไม่ใช่นะตัวนี้เอาเป็นว่าน่าจะน้อยกว่าข้างบนนะครับก็คงประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับหุ้นนะครับคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สหภาพโรงแรมการท่องเที่ยวดุสิตธานีบางกอกอินเตอร์คอนติเนนตัลรอยัลออคิดดอนเมืองอินเตอร์เนชั่นแนลแสนสุรัตน์และกนราธิวาสธานีนะครับล้วนเป็นธุรกิจโรงแรมที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เข้าถือหุ้นทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับเรื่องของโรงแรมนะครับ ก็มีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ลักษณะของการกินรวบแล้วก็มีสายการบินนกแอร์นะครับที่มาเกี่ยวข้อง แล้วก็นอกจากนั้นก็มีนะโรงแรม Four Seasons ซึ่งพัฒนาการมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยถือหุ้นนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อืม ก็นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเรื่องโรงแรมเรื่องของคนเข้ามาท่องเที่ยวเรื่องการเข้าพักการจัดสัมมนาเนี่ยก็เป็นแหล่งทำทำรายได้ได้ดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปถัดไปนะครับผมจะพูดถึง วิธีหากินหมวดที่หกนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามต่อจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ